พ่อคะพ่อคะโทรศัพท์เป็นไรไม่รู้ค่ะ
โอ้ย อย่ามายุ่งฉันทำไม่เป็นหรอกรอให้แม่แกมาทำนู่น
พ่อพูดแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอแล้วตบให้
เฮ้ย เอกนี่แกจะทำอะไรลูกอะ
เองหัดสอนลูกป่าดีแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ตบทั้งคู่เลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีปัญญาอยู่บ้านเลี้ยงลูกก็ออกไปอยู่ที่อื่นซะ ถ้าแกไม่ออกไปฉันจะออกไปเอง เราจะกลับมาพร้อมเมียใหม่
เอกอีกแป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปธนาคารฝากคุณดูแลลูกก่อนนะ
เอ้าแล้วทำไมไม่เอาลูกไปด้วย
ถ้าเอาไปแล้วลูกจะอยู่ยังไงฉันขับรถมอเตอร์ไซค์ไปร้อนก็ร้อนเดี๋ยวถ้าไม่สบายขึ้นมาจะลำบากอีกให้อยู่บ้านเย็นๆเนี่ยแหละดีแล้วเดี๋ยวฉันจะรีบไปรีบกลับมาน่ะ
เออเออ
หนูลูกเดี๋ยวแม่รีบไปรีบมานะคะอย่าซนล่ะ
ค่ะแม่
<laughs> อ๋อ
ก็ยิงสิ อืม
เอกดูแลลูกด้วยล่ะอย่าลืมหาข้าวให้ลูกกินด้วยนะฉันทำกับข้าวไว้ละอยู่ในครัว
รู้แล้วรู้แล้วรีบไปรีบมาเหอะ
แม่ไปก่อนนะ
พ่อคะพ่อคะโทรศัพท์เป็นไรไม่รู้ค่ะ
โอ้ย อย่ามายุ่งฉันทำไม่เป็นหรอกรอให้แม่แกมาทำนู่น เฮ้ย อยู่เงียบ เสียงดังโวยวายเดี๋ยวข้างบ้านก็มาด่าฉันอีก
เลิฟ นี่มันอะไรกันนะเอกทำไมลูกถึงร้องไห้แบบเนี้ย
โอ้ย ก็มันร้องไห้ไม่มีเหตุมีผล อยากร้องก็ร้อง
แล้วนี่มันอะไรเนี่ยแกกินเหล้าตั้งแต่หัววันเลยเหรอ
ฉันจะกินตอนไหนมันก็เรื่องของฉันไม่ต้องมายุ่งไปเลย ไปหาแก้มมาให้ฉันเลย
ไม่เป็นไรนะลูกมาไม่ต้องร้องละแต่ไปอยู่กับแม่ดีกว่าเนาะไป
เร็วๆนะเว้ยทำอาหารไม่ด้วย
อ่ะนี่
อะไรของแก สั่งอะไรไปก็ไม่ได้เรื่องไอ้เมียไร้น้ำยา
โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยแม่เองไปไหนวะ
แม่ไปเก็บผ้าค่ะพ่อ
แล้วดึกดื่นทำไมแกไม่นอนวะ
หนูช่วยแม่ทำขนมไว้ไปขายพรุ่งนี้ค่ะ
แม่แกวันๆเอาแต่ขายขนมไม่เห็นไปทำงานดีๆกับเขาบ้าง โตไปทำตัวน่าสมเพชแบบแม่แกนะ
พ่อทำไมว่าแม่แบบนั้นล่ะคะ
ทำไมฉันจะว่าไม่ได้ก็มันจริงอ่ะ
พ่อพูดแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอแล้วตบให้
เฮ้ย เอกนี่แกจะทำอะไรลูกอะ
เองหัดสอนลูกป่าดีแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ตบทั้งคู่เลย
ไม่เป็นไรนะลูกพ่อเขาก็แค่เมาแล้วไม่มีสติน่ะไม่ต้องกลัวนะ
แม่คะพ่อเขาไปไหนเหรอคะทำไมไม่มาช่วยเราบ้าง
พ่อเขาออกไปข้างนอกนะจ๊ะ ไม่เห็นจะเป็นไรเลย เราช่วยกันสองคนก็ได้นี่นา
ค่ะแม่
ตรงนี้อ่านว่า warm นะคะ night แล้วก็ tiger
ค่ะ แม่คะพ่อเขาไปไหนเหรอคะไม่กลับบ้านมาห้าวันแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีปัญญาอยู่บ้านเลี้ยงลูก ก็ออกไปอยู่ที่อื่นซะ ถ้าแกไม่ออกไป ฉันจะออกไปเอง เราจะกลับมาพร้อมเมียใหม่ ฉันรำคาญเมียหน้าตาบ้านๆแบบแกจะแย่อยู่แล้ว
เลิฟลูก เราไปอยู่ที่อื่นกันดีไหมคะ ที่เนี่ยทั้งแคบของเล่นก็ไม่มี แถมยังร้อนอีกด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่หนูอยากอยู่ที่นี่จะได้อยู่กับพ่อกับแม่
เอ่ม พ่อเขาไปทำงานไกลนะลูก ถ้าเราไปอยู่ที่อื่นเดี๋ยวพ่อเขาก็แวะไปหา และอีกอย่างหนูจะได้อยู่โรงเรียนที่ใกล้บ้านด้วย และที่สำคัญจะได้อยู่ใกล้กับแม่ด้วยไงคะ
อืมงั้นก็ได้ค่ะแม่
นี่จะไปไหนกันนะ
พ่อ
ฉันถามไม่ได้ยินหรือไง
ไปเลิฟ เดี๋ยวเอากระเป๋าไปรอแม่ที่รถนะ เดี๋ยวแม่รีบตามออกไปจ้ะ
ค่ะแม่
ฉันก็จะพาลูกออกจากที่นี่ไง ฉันไม่ยอมให้คุณมาทำพฤติกรรมแย่ๆใส่ฉันให้ลูกเห็นหรอกนะ
เออ ไปไหนก็ไป คิดว่าฉันจะง้อเหรอ แล้วอย่าสมซานกลับมาหาฉันนะ
มีน เดี๋ยวช่วงเนี้ยฉันกับลูกขอมาอาศัยอยู่กับมีนสักพักหนึ่งนะ ถ้าได้เงินเดือนเมื่อไหร่อ่ะฉันจะรีบย้ายออกเลย
ได้สิ ไม่ต้องเกรงใจ แกก็เคยช่วยเหลือฉันมาตลอด เรื่องแค่นี้จะเป็นอะไรไป
ขอบคุณนะมีน
ขอบคุณค่ะน้ามีนน้ามีนใจดีที่สุดเลยค่ะ
ไม่เป็นไรจ้าคนเก่ง
ข้าวสวย เอาแก้มให้ผมหน่อย ข้าวสวย ข้าวสวย เลือบลูกพ่อ พ่อคิดถึงหนู ข้าวสวย กลับมาหาผมเถอะ พวกลุงยังไง ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าลูกเมียผมสำคัญกับผมแค่ไหน แต่กว่าผมจะคิดได้ เขาก็มาอยู่กับผมแล้ว
กับแก้มมาแล้วค่ะ
พ่อคะ
ชีวิตจะดี สังคมจะดีเริ่มที่ตัวเธอ เปลี่ยนแปลงได้เสมอ หากว่าเธอรู้ตัวว่าผิด